ทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็แว้นไปส่งของอีกตามเคยนะครับมีอยู่สองกล่องสองออเดอร์นะครับเป็นสายแปลงหูฟังอีกตามเคยนะครับก็ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนเข้ามาทางเอ่อ Lazada แล้วก็ Shopee นะครับอย่างละหนึ่งออเดอร์นะฮะก็ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับนะฮะเอาเดี๋ยวใส่สายรัดก่อนเดี๋ยวเราวันนี้เป็น vlog รถซื้อแกงนะครับเหมือนเดิมครับ อี พี ที่จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับโอเควันนี้แสงแดดนั้นสุดยอดมากครับแดดแบบแรงมากนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปเติมน้ำมันก่อนเนี่ยน่าจะน้ำมันโอเคพอมีอยู่นะครับพอได้ขี่นะครับอาจจะไม่ได้เข็นนะ <laughs> พอได้ขี่นะครับแต่ไม่ได้เข็นนะฮะผมกินน้ำมันแรงมากเอ้ยถอยหนักเอ้ยโอ้โหติดยากถ้าครั้งแรกไม่ติดนี่ต้องมีสามทีขึ้นไปไปเถอะโอ้ยางนี่แข็งเกินรถมาส่งของเลยนะเชี่ยมองไม่เห็นโอเคฝั่งซ้ายมานะครับรอก่อนแล้วกันอ้าววันนี้ร้านชำตรงนี้ปิดเหรอโอ้แล้วผมไปซื้อนมร้านไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อเอาแล้วกันเนาะเดี๋ยวก่อนนะน้ำมันตรงนี้เปิดหรือเปล่าไอ้ยะปิด <laughs> นึกว่าเปิดนะครับตรงนี้เฮ้ยทำไมเขาปิดร้านกันเยอะจังวะเนี่ยเฮ้ยตรงนู้นก็ปิดฮะด้านหน้าตรงนู้นก็ปิดปิดหมดไหมเนี่ยเฮ้ยเอาจริงดิโอโอเคตรงนี้เติมน้ำมันแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม อุ๊ย โอเคติดอยู่ มองยาก ชื่อหลุมหลุม โค้งตรงนี้มันเป็นหลุมนะคุณผู้ชม แบบเวลาเข้าต้องระวังนิดนึงครับ สะดุดหลุมอัดล้มได้นะฮะ น่าจะบ่ายโมงกว่าแล้วตอนนี้วันนี้ออกมาไวนิดนึงนะครับปกติออกมาบ่ายสอง วันนี้ออกมาบ่ายกว่าเลยบ่ายก็ก็เกือบบ่ายสองแหละ <laughs> ไวตรงไหนเนี่ย เวลาน่าจะเท่าเดิม คลิปก็ออกนานหน่อยแหละกว่าจะออก ชื่อ ช่วงนี้ขับตามใจไม่ได้ครับรถมันไม่เป็นดั่งใจช่วงนี้ ขี่แค่ล้อหมุนไปก็พอนะ คือมันตามใจไม่ได้เพราะว่า มันคลัตช์มันหมด ยังไม่ได้ทำเลยนะฮะ โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นเยอะเลยวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นออกทริปกันเหรอ ไอ้ช่วงนี้โรงเรียนเปิดแล้วนี่ แล้วทำไมยังยังนี่กันอยู่หรือว่าไม่ไม่น่าใช่วัยรุ่นเลย โรงเรียนที่นี่เปิดแล้วนะ ขี่ช้าๆไปครับผม เอาได้ขี่ตามร้อยสิบไอครับซ้อนสองด้วย บรรยากาศสบายๆชิลๆลมเย็นๆอ๋อ สูดอากาศสูดไม่ได้ครับติดแมส <laughs> แต่ถ้าเข้าไปแบบที่สวนที่บ้านก็แบบสูดได้เต็มที่เลยผมแบบ สูดเข้าไปแบบเต็มปอดนะฮะ ตรงนี้ก็สูดไม่ได้ ติดแมส ขนาดพูดยังติดแมสเลย อันนี้มันเสียงพูดอาจจะมันจะอึมๆนิดนึงครับมันติดแมสเหมือนเอามือปิดปากแล้วก็พูดอะ <laughs> เอ้ยใจเย็นครับ ความเร็วน่าจะ เกือบห้าสิบนะความเร็วประมาณนี้ น่าจะนะฮะ รถผมช้าสุดน่าจะประมาณนี้แหละช้าสุด หรือว่าช้ากว่านี้วะ นี่ช้าอันนี้ช้าช้าสุด น่าจะประมาณนี้ช้าสุด หนึ่งวันนี้ออกมาข้างนอกมันก็ดีนะครับได้สูดอากาศรับลมรับแสงแดด <laughs> สายลมและแสงแดด ที่แผดเผา ไม่แซงครับ ตามไป แล้วแต่วัยรุ่นนะผม <laughs> รถข้างหลังมาอีก โหนี่ต้องเบรกยาวเลยนะเนี่ย โอเค ข้ามได้ โอ้ยหลุม เออ อีดอ่า ไม่ไม่มีเสียงครับแต่ทำเสียงเอาโอเคเดี๋ยวส่งของให้ลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเว้นกลับกัน ซื้อเอ้า บางทีก็ล็อกบางทีก็ไม่ล็อกนะอะไรครับ อะไรของรถคันนี้เป็นอาการเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไบโพล่า <laughs> เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นเหมือนเจ้าของเลยครับผม อ๋อ ยัดเข้าไป <laughs> ติดไหมเฮ้ยติดยากเครื่องไม่ร้อน แบบนี้ต้องเอาให้ร้อนสักหน่อยไหม <laughs> อุ้ยอุ้ยเซเซ <laughs> วันนี้ไม่มีแรงเลย นอนน้อยเหรอ น่าน่าจะนอนน้อยฮะเซล เกือบเกือบตกล่องอะ รถคันนี้แบบถ้าร้อนนี่ติดง่ายนะครับแต่ถ้าเย็นนี่แบบมันติดยากมากนะฮะ น่าจะเป็นที่วาล์วหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่รู้ ความรู้เรื่องรถนี่ไม่มี พอแบบงูปลาปลา <laughs> รู้แค่ว่าต้องมีไฟและน้ำมัน และอากาศ รถถึงจะไปได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำมันและไฟ <laughs> ถ้าสองอย่างนี้ไม่มีก็ไปไม่ได้นะฮะ ขากลับก็ไวหน่อยนะฮะ ขาไปขี่ช้าแล้วไง ขากลับต้องแบบไวๆนิดนึงนะฮะ ประมาณเจ็ดสิบนะความเร็วมันตอนนี้น่าจะเจ็ดสิบ รถคันนี้มันสุดได้ประมาณแปดสิบแล้วตอนนี้ ไม่ถึงร้อย ไม่ถึงร้อย <laughs> ความจริงมันร้อยยี่สิบซีซีฮะ แต่ไปไม่ถึงแล้ว โอ้ย ว่าจะไม่แวะดีกว่าร้านเดี๋ยวตอนเย็นค่อยออกมาก็ได้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวลายซะด้วย เกือบแล้วผม กลัวมันวิ่งกลับ หมาไว้ใจไม่ได้ อืมการเวนโค้งนี่สุดยอดมาก ถูกใจ ถูกใจไวโจ <laughs> แก๊งนี้ไม่รู้มาจากไหนนะ โอ้ พ่อคำรามแล้ว หมดแล้วสุดแล้ว ไอ้สุดประมาณนี้แหละคุณผู้ชม ถ้าเร็วกว่านี้ต้องเปลี่ยนคันแล้วฮะ <laughs> คันนี้มันลูกเดิมเนาะ จะเอาอะไรมากมาย ลูกเดิมไม่พอคัดหมดอีก ยกตรงนี้ครับ ไปให้ถึงสุดสะพาน อืม มีการ ฟื้อนิดหนึ่งฟื้อ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ เออ ราวตากผ้าใจเย็นใจเย็น <laughs> โอเค ถึงบ้านแล้วคุณผู้ชม นะครับก็โอเค คลิปนี้มันจะพูดน้อยนิดนึงนะครับแบบเออพูดน้อยอยู่มั้งนานนานนานจะพูดน้อย ง่วงนะครับเมื่อคืนนอนน้อยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมันเป็น vlog นะ vlog ก็ชีวิตประจำวันนะครับไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นนะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนเข้ามาด้วยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมจนจบเนี่ยจนถึงท้ายคลิปเลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากว่าชื่นชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยครับกับ รถเน่าๆคันนี้นะครับอืมพอวิ่งได้ <laughs> ไม่ใช่พอวิ่งได้หรอกพอให้ล้อกลิ้งก็พอนะ <laughs> โอเควันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม